สวัสดีค่ะทุกคนเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งโลกนี้มันมีอะไรที่อธิบายไม่ได้ เงามืดที่เคลื่อนไหว ในมุมตาเสียงกระซิบตอนกลางคืน หรือความรู้สึกหนาวสั่นที่วิ่งผ่านกระดูกสันหลังและฉันชื่อแพร และเรื่องที่ฉันจะเล่าต่อจากนี้มันไม่ใช่แค่นิยายมันคือสิ่งที่ฉันเจอมาสิ่งที่เปลี่ยนฉัน ให้กลายเป็นอสุรกาย ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อสามปีก่อนฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งหมู่บ้านที่เงียบสงบต้นไม้ใหญ่ปกคลุมถนนแต่มีบางอย่างบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่ถูกต้องบ้านเก่าหลังนั้น มันดูเหมือนจะมีเรื่องราว เรื่องราวที่ไม่มีใครอยากพูดถึงชาวบ้านมองฉันแปลกๆเหมือนพวกเขารู้บางอย่างแต่ไม่มีใครกล้าบอกฉันถามเพื่อนบ้าน แต่พวกเขาแค่ยิ้มแห้งๆและบอกให้ฉันระวังตัว ตอนกลางคืนฉันได้ยินเสียงเสียงเหมือนคนเดินไปมาในห้องใต้ หลังคาฝีเท้าหนักๆแช่แช่แต่พอฉันขึ้นไปดูไม่มีอะไรเลยแค่ฝุ่นก่อนหนา และอากาศเย็นเยือกทำไมนะทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนมีใครจ้องฉันอยู่ฉันพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่จินตนาการแต่ทุกคืนเสียงนั้นดังขึ้นดังขึ้น และบางครั้งฉันรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆเป่าที่ต้นคอมันน่ากลัวน่ากลัวมาก ฉันเริ่มฝันร้ายฝันว่าฉันยืนอยู่ในป่ามืดหมอกหนาทึบ และมีบางอย่างบางอย่างที่เคลื่อนไหว ในเงามืดฉันได้ยินเสียงหัวใจของมันตึกตึกและกลิ่น กลิ่นเหมือนเลือดฉันตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัวแต่ความรู้สึกนั้น มันยังคงอยู่ เหมือนมีบางอย่างติดตามฉัน จากในฝัน เข้ามาในโลกจริง วันหนึ่งฉันตัดสินใจสำรวจบ้านให้ละเอียด ในห้องเก็บของชั้นใต้ดิน ฉันเจอกล่องไม้เก่าๆกล่องที่ถูกปิดผนึกด้วยตะปูสนิมขระ มันดูเก่าเก่ามาก ราวกับถูกทิ้งไว้ตั้งแต่สมัยที่บ้านหนอนี้ยังมีเจ้าของคนแรก ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันรู้สึกว่า ต้องเปิดมันมันเหมือนมีบางอย่างเรียกฉัน กระซิบชื่อฉัน แพรแพรเปิดมันสิฉันใช้ค้อนงัดตะปูออกและเมื่อฝากล่องเปิดกลิ่นเน่าเหม็นโชยมากลิ่นเหมือนซากศพมันทำให้ฉันแทบอาเจียน ข้างในกล่องมีหนังสือเล่มหนึ่ง ปกมันหยาบกร้าน เหมือนทำจากหนัง หนังที่ไม่ใช่ของสัตว์ ตัวอักษรบนหน้าปก มันเหมือนถูกเขียนด้วยเลือด ฉันสั่น แต่ฉันหยิบมันขึ้นมา ฉันรู้ว่ามันผิด ฉันรู้ว่าฉันควรทิ้งมัน แต่ฉันหยุดตัวเองไม่ได้ ฉันเปิดหน้าแรก และทุกอย่างเปลี่ยนไปตัวอักษรในหนังสือนั้น มันไม่ใช่ภาษาที่ฉันรู้จัก แต่มันพูดกับฉัน มันเล่าเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ สิ่งที่ล่าในเงามืด สิ่งที่หิวกระหายเลือด ทุกหน้าที่ฉันอ่านมันเหมือนมีบางอย่างไหลเข้ามาในตัวฉัน ความมืด ความโกรธ ความหิว ฉันพยายามปิดหนังสือ แต่เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นจับข้อมือฉันไว้ บังคับให้ฉันอ่านต่อ และยิ่งฉันอ่านยิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจม จมลงไปในบ่อน้ำมืดที่ไม่มีก้น ฉันกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียง มีแค่ความเงียบ และเสียงกระซิบของมัน ฉันเริ่มฝัน ฝันว่าฉันวิ่งอยู่ในป่ากลิ่นดินและใบไม้เปียก เสียงหัวใจที่เต้นแรง ฉันไล่ล่าอะไรบางอย่าง มันกรีดร้อง และเลือดเลือดมันอุ่น ฉันรู้สึกถึงรสชาติในปากก่อ และความรู้สึกนั้น มันทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิต ฉันตื่นขึ้นมา หัวใจเต้นแรง และรู้สึกผิด ทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนั้น ทำไมมันถึงรู้สึกดี ตอนแรกฉันคิดว่ามันแค่ฝัน แต่แล้ว ฉันเริ่มตื่นมาในที่ที่ไม่รู้จัก เสื้อผ้าฉีกขาด เลือดเปื้อนมือ ฉันกลัวกลัวมาก ฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันไม่จริง แต่แล้ววันหนึ่ง ฉันเห็นเงาในกระจก แต่มันไม่ใช่ฉัน ตาของมันแดงก่ำ ฟันมันแหลมคม และมันยิ้ม ยิ้มให้ฉัน ฉันกรีดร้อง แต่ไม่มีใครได้ยิน ฉันวิ่งออกจากห้อง แต่เงานั้น มันตามฉันมา ฉันเริ่มค้นหาความจริง ฉันถามชาวบ้านเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ แต่ทุกคนปิดปากเงียบ จนกระทั่งฉันเจอป้าคนหนึ่ง ป้าแกบอกว่าบ้านนี้เคยเป็นของตระกูลเก่าแก่ ตระกูลที่ทำพิธีกรรมต้องห้าม พวกเขาบูชาอสุรกาย และหนังสือเล่มนั้น มันคือคำสาป ใครก็ตามที่อ่านมัน จะถูกมันครอบงำ เปลี่ยนร่าง กลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ฉันตัวสั่น ฉันถามป้าว่ามีวิธีทำลายมันไหม ป้าแค่มองฉัน และบอกว่าไม่มีใครรอด ฉันพยายามทำลายหนังสือ ฉันฉีกมัน เผามันทิ้งมันลงแม่น้ำ แต่ทุกครั้งมันกลับมาปรากฏในห้องของฉัน วางอยู่บนเตียงราวกับมันเยาะเย้ยฉัน และทุกคืนความหิวในตัวฉันยิ่งรุนแรง มันเหมือนไฟที่เผาไหม้ในกระดูก ฉันพยายามต่อต้าน ล่าหมูป่า ดื่มเลือดสัตว์ แต่ไม่เคยพอ มันต้องการมากกว่านั้น มันต้องการมนุษย์ คืนหนึ่ง ฉันตื่นมาในป่ารอบตัวฉัน มีร่างที่ไร้ชีวิต ผู้ชายคนหนึ่ง หน้าตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เลือดยังอุ่น และฉัน ฉันรู้สึกอิ่มเอม ฉันร้องไห้กรีดร้อง และฉันไม่ต้องการเป็นแบบนี้ แต่ยิ่งฉันต่อต้าน อสุรกายในตัวฉันยิ่งแข็งแกร่ง มันกระซิบกับฉันว่าให้ยอมรับมันว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เพื่อล่า เพื่อฆ่า ฉันหนี หนีจากหมู่บ้าน หนีจากทุกคนที่ฉันรัก ฉันกลัวว่าสักวัน ฉันจะทำร้ายพวกเขา พ่อแม่ของฉัน เพื่อนของฉัน ฉันตัดขาดทุกอย่าง ฉันย้ายไปซ่อนตัวในเมืองร้าง เมืองที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป อาคารเก่าทรุดทรุดโทรม ถนนที่เงียบสงัด แต่ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ความหิวมันตามมา มันเหมือนเงาที่เกาะติด และทุกครั้งที่ฉันยอมให้มัน ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองหายไปเหลือแค่อสูรกาย ฉันเริ่มเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน หรืออย่างน้อย ฉันคิดว่าฉันควบคุมได้ ฉันออกล่าเฉพาะคนที่สมควรตาย โจรฆาตกร คนที่ทำร้ายผู้อื่น ฉันบอกตัวเองว่านี่คือความยุติธรรม ว่าฉันกำลังทำดี แต่ลึกๆแล้ว ฉันรู้ ฉันแค่หลอกตัวเอง เพราะทุกครั้งที่ฉันฆ่า อสุรกายในตัวฉันยิ้ม และฉัน ฉันรู้สึกถึงความสุขที่ไม่ควรมี หลายเดือนผ่านไปฉันเริ่มได้ยินข่าวลือ ข่าวลือเกี่ยวกับตัวฉัน ชาวบ้านเรียกฉันว่าผีดิบแห่งป่ามืดมีคนล่าตัวฉัน นักล่าปิศาจ พวกเขาตามรอยฉัน และฉันต้องหนีหนีไปเรื่อยๆ แต่ยิ่งฉันหนียิ่งรู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุมและฉันเหนื่อย เหนื่อยมาก ฉันอยากให้มันจบ ฉันอยากเป็นอิสระ ฉันเริ่มฝันถึงชีวิตเก่า วันที่ฉันยังเป็นแพร วันที่ฉันหัวเราะกับเพื่อน วันที่ฉันนั่งกินข้าวกับครอบครัว ฉันจำได้ถึงกลิ่นอาหารที่แม่ทำ เสียงหัวเราะของพ่อทุกอย่างมันชัดเจน แต่ยิ่งฉันนึกถึงยิ่งรู้สึกเหมือนมันไกล ไกลเกินเอื้อม ฉันร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา มีแค่ความว่างเปล่า และเสียงของมัน อสุรกายที่กระซิบว่าชีวิตนั้นไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป วันหนึ่งฉันเจอเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอหลงทางในป่า เธอมองฉัน ด้วยตาที่ใสซื่อ และเรียกฉันว่า พี่สาวฉันรู้สึกถึงความหิว มันรุนแรง แต่เมื่อเห็นหน้าเธอ ฉันนึกถึงน้องสาวของฉัน ฉันผลักความหิวลงไป และพาเธอกลับหมู่บ้าน คืนนั้น ฉันรู้สึกเหมือนได้เป็นมนุษย์อีกครั้ง แม้จะแค่ชั่วครู่ แต่ความรู้สึกนั้น มันทำให้ฉันมีหวัง และแล้วฉันเจอเขาชายคนหนึ่งที่บอกว่า เขารู้วิธีทำลายคำสาป เขาเรียกตัวเองว่า นักบวช เขามีตาที่เย็นชา แต่คำพูดของเขามันหวาน เขาบอกว่ามีพิธีกรรมโบราณ พิธีที่สามารถแยกอสุรกายออกจากตัวฉัน แต่มีเงื่อนไข ต้องใช้เลือดของผู้บริสุทธิ์ ฉันลังเล ฉันไม่อยากทำร้ายใครอีก แต่เขายืนยันว่ามันเป็นทางเดียว ฉันอยากเชื่อเขา ฉันอยากเป็นมนุษย์อีกครั้ง พิธีนั้นมันน่าสะพรึงกลัว เขาวาดวงกลมด้วยเลือดกระซิบคำสาปในภาษาที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันรู้สึกถึงพลังงานมืดที่ไหลผ่านตัวฉัน มันเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกดึงออก แต่ในเวลาเดียวกันมีบางอย่างที่หนักกว่าเข้ามาแทน และเมื่อพิธีจบลง เขาหัวเราะ เสียงหัวเราะที่เย็นเยือก เขาบอกว่าฉันโง่ ว่าพิธีนั้นไม่ใช่การปลดปล่อย แต่เป็นการมอบตัวฉันให้กับอสุรกายอย่างสมบูรณ์ เขาไม่ใช่นักบวช เขาคือผู้รับใช้ของมัน ฉันโกรธโกรธมาก และในความโกรธนั้น อสุรกายในตัวฉันตื่นขึ้น ฉันจำได้แค่ว่าเลือดสาด และเมื่อฉันรู้สึกตัวเขานอนจมกองเลือด ฉันฆ่าเขา และครั้งนี้ ฉันไม่ได้รู้สึกผิด ฉันรู้สึกพอใจ และนั่นคือตอนที่ฉันรู้ว่าฉันกำลังสูญเสียตัวเอง สูญเสียแพรที่เคยเป็น หลังจากนั้นฉันเริ่มได้ยินเสียงของมันชัดขึ้น อสุรกายในตัวฉัน มันไม่ใช่แค่กระซิบอีกต่อไป มันพูด มันสั่ง มันบอกให้ฉันยอมรับว่าฉันคือมัน และมันคือฉัน ฉันพยายามต่อสู้ แต่ทุกครั้งที่ฉันฆ่า มันยิ่งแข็งแกร่ง และฉัน ฉันยิ่งอ่อนแอ ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันจะแพ้หรือเปล่า ว่าสักวันฉันจะกลายเป็นสิ่งที่ฉันกลัวที่สุด ฉันเดินทางไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันย้ายจากเมืองร้างแห่งหนึ่งไปอีกแห่งหนึ่ง ซ่อนตัวในเงามืดหลีกเลี่ยงผู้คน แต่บางครั้งฉันแอบมองพวกเขาครอบครัวที่หัวเราะกันเด็กๆที่วิ่งเล่น และทุกครั้งฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวด ฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกนั้น แต่ฉันรู้ฉันทำไม่ได้ คืนหนึ่งฉันเจอนักล่าปิศาจ เขาตามรอยฉันมานาน เขาบอกว่าเขาจะปลดปล่อยฉัน ด้วยการฆ่าฉัน ฉันหนีแต่เขาตามทัน เราเผชิญหน้ากันในโกดังร้าง เขายิงฉัน ลูกธนูปักเข้าที่ไหล่ แต่ฉันไม่ตาย อสุรกายในตัวฉัน มันรักษาฉัน และมันเข้าควบคุม เมื่อฉันรู้สึกตัวเขานอนตาย และฉัน ฉันรู้สึกถึงพลังที่ไหลผ่านตัวฉัน พลังที่ฉันไม่ต้องการ ฉันเริ่มค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง ฉันขุดค้นบันทึกเก่า ตำนานโบราณ ฉันพบว่า อสุรกายตัวนี้มันมีชื่อ มันถูกเรียกว่าเงาแห่งรี สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างจากความชั่วร้ายของมนุษย์ และหนังสือเล่มนั้น มันคือเครื่องมือที่ใช้ผูกมันไว้ แต่เมื่อฉันอ่านมัน ฉันปลดปล่อยมัน และตอนนี้มันอาศัยอยู่ในตัวฉัน ฉันพยายามหาวิธีทำลายมัน ฉันเดินทางไปยังวิหารร้าง สถานที่ที่ว่ากันว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อฉันไปถึงฉันพบเพียงความเงียบ และร่องรอยของพิธีกรรมเก่า ฉันรู้สึกถึงความสิ้นหวังแต่แล้ว ฉันเจอสมุดบันทึก บันทึกของนักบวชคนหนึ่ง เขาเขียนถึงวิธีผนึกเงาแห่งราตรี แต่ราคาที่ต้องจ่าย มันสูงเกินไป ต้องใช้ชีวิตของผู้ที่ถูกครอบงำ ฉัน ฉันลังเลฉันกลัวตาย แต่ยิ่งนานไปฉันยิ่งเห็นผลของการมีชีวิตอยู่ทุกครั้งที่ฉัน ยอมให้มันควบคุมมีคนตาย และทุกครั้งฉันสูญเสียตัวเองมากขึ้น ฉัน เริ่มคิด ว่าบางทีการตายอาจเป็นทางออกเดียว แต่ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังอยากต่อสู้ อยากหาทางอื่น ฉันเคยคิดถึงครอบครัว ฉันเขียนจดหมายถึงแม่ แต่ฉันไม่เคยส่ง ฉันกลัวว่าถ้าท่านรู้ว่าฉันกลายเป็นอะไร ท่านจะเสียใจ ฉันนึกถึงวันที่เรานั่งดูดาวด้วยกัน วันที่ฉัน ยังเป็นแค่เด็กสาวธรรมดา ความทรงจำนั้น มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันยังยึดมั่น ฉันไม่อยากให้มันจบแบบนี้ ฉันอยากเป็นใครอีกครั้ง ตอนนี้ฉันยังคงเดินทาง ฉันยังคงต่อสู้ทุกคืน ฉันได้ยินมัน อสุรกายในตัวฉัน มันบอกว่าฉันจะไม่มีวันชนะ ว่าฉันคือมัน และมันคือฉัน แต่ฉันปฏิเสธ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะหาทาง ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ฉันจะหาทางทำลายมัน หรืออย่างน้อย ฉันจะทำให้แน่ใจว่ามันจะไม่ทำร้ายใครอีก ถ้าคุณเจอฉัน อย่าเข้าใกล้ อย่ามองตาฉัน เพราะฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในตัวฉัน มันจะปล่อยคุณไปหรือเปล่า ฉันคือแพร หรือบางทีฉันอาจไม่ใช่แพรอีกต่อไป และถ้าคุณเจอ่านหนังสือเล่มนั้น อย่าเปิดมัน อย่าสัมผัสมันวิ่งหนีไปให้ไกล เพราะมันไม่ใช่แค่หนังสือ มันคือประตู ประตูสู่นรก ขอบคุณที่ฟัง และขอให้คุณ อย่าเจอฉันในความมืด